สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผม bomzaghi4 นะฮะวันนี้ขอนำท่านผู้ชมเข้ามารับชมเกมการแข่งขัน BCL ซีซั่นที่ ยี่สิบเก้า ครับซีซั่นนี้เป็นซีซั่นฟรีสไตล์นะครับรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับคู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับจะเป็นการพบกันระหว่างคุณบอลโจวี่นะครับพบกับคุณกรณ์ Siwakorn นะครับไปรับชมกันเลยครับ
สวัสดีครับ ผมบอลนะครับ ชื่อในเกมโจวี่บาร์เตอร์ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ชื่อกรครับ เดี๋ยวไว้เจอกันครับ
มาดูการจัดทีมกันก่อนนะครับฝั่งของคุณบอลโจวี่นะครับก็มากับแผน สี่ สาม หนึ่ง สอง ของซานโตสแผนยอดฮิตแผนเก่านะครับผู้รักษาประตูเป็นโอลิเวอร์คานครับแล้วใส่เซนเตอร์แบ็กมาสี่คนนะฮะฟรานซ์ เบเกนบาวเออร์คาร์เลสปูโยฟังโกเบเลซี่แล้วก็โบมาคาคามาร่านะครับแผงมิดฟิลด์สามคนตรงกลางนะฮะก็มีพอลสโกปาติเกวล่าแล้วก็เดวิดเบคแฮมครับนิโคโลซานิโอโลครับเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกครับส่วนคู่โซน่าก็ใช้เป็นคาวไฮลูมินิเก้ยืนคู่กับเฟอร์นันโดตอเรสครับส่วนฝั่งคุณกรณ์นะครับก็ใช้แผนของซานโตสเหมือนกันเลยนะฮะผู้รักษาประตูเป็นติบูโกตัวครับเซนเตอร์แบ็กสองคนวันนี้เราเห็นเหมือนจินฟันไดยืนคู่กับลาเฟลวารานครับแบ็กซ้ายโรเบโตคาร์ลอสนะครับแบ็กขวาโทมัสมูนิเย่นะฮะมิดฟิลด์ตรงกลางสามคนนะฮะปาเวลเนตเวตเดวิดเบคแฮมเป็น ดี เอ็ม เอฟ เลยนะฮะแล้วก็โทนี่โคสครับเรเนเมสซี่ยืนเป็น เอ เอ็ม เอฟ นะครับส่วนคู่ซูน่าก็เป็นเอ่อเฟอร์นันโดตอเรสนะครับ legend player กัสสีเหลืองนะครับยืนคู่กับคริสเตียโนโรนัลโดเวอร์ชันตันหนึ่งร้อยนะครับคู่นี้เนี่ยผู้เข้าแข่งขัน refer มาเลยนะครับว่าแข่งกันมันหยดนะฮะมันแค่ไหนนะครับเดี๋ยวไปรับชมพร้อมๆกันครับเอาละครับเกมเริ่มครับทางฝั่งของคุณบอลเป็นผู้เขี่ยลูกเล่นก่อนนะครับบุกจากซ้ายไปขวาวันนี้มากับชุดสีน้ำเงินครับโมเดลของการท่าเรือ เอฟ ซี ครับส่วนคุณกรณ์ก็มากับชุดม้าลายยูเวนตุสครับ ตัดเกมได้เลยฮะจังหวะแรกครับมาที่เฟอร์นันโดตอเรสครับพลิกแล้วหนีหลบครับท่านผู้ชม speed แล้วยิงตุ้มเข้าไป หนึ่งศูนย์ ครับโอ้โหเข้าไปแล้วครับจากจังหวะสวนกลับครั้งแรกของคุณกรณ์ครับจากเฟอร์นันโดตอเรสครับ โอ้โหจังหวะเขี่ยบอลครับคุณบอลแล้วไปทำเกมรุกแล้วเสียบอลไวนะฮะแล้วโดนสวนครับดูครับคามาร่าเนี่ยพยายาม speed นะฮะเอี้ยวไหลเบียดตอเรสเต็มที่เต็มเหนียวเลยฮะท่านผู้ชมแต่ว่าเบียดเอาตอเรสไม่ลงครับ ดูฮะเซนเตอร์แบ็กหายนะฮะ แล้วเป็น เซนเตอร์แบ็กเอ่อฝั่งขวานะครับอย่างคามาร่านะฮะ หุบเข้ามาช่วยเบียดตอเรสครับแต่ว่าเอาตอเรสไม่ลงนะฮะต้องชมจังหวะวิ่งของคุณกรณ์ด้วยนะฮะใช้ตอเรสวิ่งหนีวิ่งถ่างออกไปนะฮะเพื่อมาให้เสียหลักในการเข้ายิงนะท่านผู้ชมเอาละครับมีสกอร์แรกเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงต้นเกมครับ แล้วตัดเกมได้อีกแล้วครับตอเรสต่อส้นมาให้กับโรนัลโดครับจะไปด้านขวาครับติดเวียร่า เวลาเล่นสั้นๆครับโดนโอ้โหนัวเนียกันอยู่กลางสนามครับชุดค่อนข้างคล้ายกันนะฮะสีเข้มเหมือนกันนะฮะ ต้องดูใกล้ๆครับตอเรสครับรอจังหวะพลิกครับพลิกได้แล้วยิงติดบล็อกคามาร่าครับจังหวะนี้สกัดบอลแก้ตัวได้ดีฮะแล้วโยนยาวเลยฮะเป้าหมายอยู่ที่ลูมินิเก้ครับแต่ว่าไปติดมูริเย่ฮะ มาด้านขวาครับ อยู่ที่โทนี่โคสจะคืนไปที่โมนิเย่ครับติดครับท่านผู้ชมแล้วเป็นจังหวะของคุณกรณ์บ้างครับเบิร์นไปให้กับลูมิเก้เบิร์นมาตรงกลางครับฟอร์นันโดตอเลสครับจิ้มแล้วยิงไหมยิงได้ครับโอ้โหนึกว่าจะยิงด้วยซ้ายแต่ว่าล็อกเข้าขวาครับท่านผู้ชมโอ้โหเอาละครับตอเลสคนละฝั่งยิงกันไปคนละหนึ่งลูกครับ เดี๋ยวดูภาพช้านะฮะ speed ทางไปตรงด้านข้างนะฮะท่านผู้ชมแต่สุดท้ายเนี่ยตัดเข้ามาตรงกลางอีกรอบหนึ่งครับดูฮะดูจังหวะนี้เหมือนจะยิงด้วยซ้ายแล้วนะครับดูครับโดนเบียดโดนเหนียวครับแล้วสุดท้ายเนี่ยล้มไปนะฮะแต่ก่อนที่จะล้มเนี่ยยิงออกบอลออกเท้าไปแล้วครับ อ้าวได้มาคนละหนึ่งลูกครับเป็นตอเลสเหมือนกันครับดูครับ โรเบโตคาร์ลอสนะครับวิ่งตามมาแล้วโอ้โหล้มไปแล้วด้วยฮะ แต่ก่อนจะล้มเนี่ยส่งบอลออกจากปลายสตั๊ดนะครับส่งบอลเข้าไปตรงตะข่ายครับเอาละครับ เกมกลับมาเท่ากันมาอีกหนึ่งครั้งครับหนึ่งประตูต่อหนึ่ง แหม อย่างที่ทั้งสองท่านเขา refer มานะฮะว่าคู่นี้แข่งกัน มันหยดนะฮะตอนนี้สิบหกนาทีครับยิงกันไปคนละหนึ่งลูกแล้ว ตัดเกมได้ครับคุณกรณ์ ตอเลสจะจ่ายครับไปติดซานิโอโลครับเบคแฮมตวัดไวๆฮะให้กับลูมินิเก้แล้วยกมาให้กับตอเลสตอกส้นคืนไปซานิโอโลเบิร์นคืนให้กับตอเลสแล้วพลิกมาตรงกลางครับลูมินิเก้ยิงลูกนี้โอ้ตรงตะข่ายครับโอ้โห โอ้ยทำเกมลุกนี่สุดมันสุดเร้าใจจริงครับคุณบอล ทำชิงดูครับดูจังหวะการต่อบอลครับตอกส้นมาแล้วคืนไปทีหนึ่งแล้วตัดมาตรงกลางครับลูมินิเก้ยิงแล้วหวดไปเลยโอ้โห อะไรจะโหดเบอร์นี้ครับ ดูฮะเล่นกันอยู่ สองสาม คนครับ อือหือตอเลสวันนี้เล่นได้ สุดยอดจริงๆครับโดยเฉพาะตอเลสฝั่งของคุณบอลนะฮะยิงไปหนึ่งลูกแอสซิสต์หนึ่งลูกครับ เอาละครับจากที่โดนนำไปก่อนนะฮะตอนนี้แซงครับท่านผู้ชม สองหนึ่ง ครับยิงสองลูกรวดครับ แต่ว่าเกมเพิ่งเริ่มครับท่านผู้ชมยังมีอะไรให้เห็นกันอีกทั้งเกมครับ บอลอยู่ที่เมสซี่ครับตวัดไปด้านขวาครับโทนี่โคสมีเติมขึ้นมาครับแบ็คขวาแต่ว่าเลือกที่จะยัดไปให้กับโรนัลโดเสียบอลไปแล้วครับพอสโกอ้าวแล้วจะสวนแล้วครับแต่ว่ายังไปติดฟันได้ครับเอาละฮะได้มีโอกาสทำเกมลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับมูนิเย่ยัดไปให้กับโรนัลโดครับไม่ถึงครับแล้วบาเลซี่โยนยาวเลยครับ <laughs> ลูมินิเก้มงได้ด้วยแต่ว่าก็ไปเข้าทางผู้เล่นของคุณกรณ์ครับ ได้ทำเกมลุกมาอีกรอบหนึ่งฮะเบคแฮมเอ้าทำบอลทะลักไปครับไปเสียบอล ให้กับคุณบอลอีกครั้งหนึ่งฮะ บอลอยู่ที่พอลสโคครับ จ่ายมาให้กับลูมินิเก้ครับทางออกมารับบอลด้านข้างเลยฮะแล้วขึ้นบอลไปก็ฉลับครับเวล่าเสียบอลเอ้าแล้วกลับไปฉลับอีกครั้งหนึ่งครับกลายเป็นดีไปแม่กลับกลายเป็นแก้ตัวไปครับเวียร่า โอลิเวอร์คานครับวางยาวไปเบคแฮมมงเสยเช็ดให้กับลูมินิเก้แม่นด้วยครับแล้วเบคแฮมจะตามมาเล่นบอลครับก็ไปติดเน็ตเวทฮะใช้ความแข็งแกร่งกว่านะครับเบียด แย่งบอลกลับไปได้ครับเป็นจังหวะของคุณกรณ์อีกครั้งหนึ่งครับยัดไปให้กับตอเลสดวลกับเบเกนบาวเออร์ครับเสียบอลไปแล้วบอลได้ทำเกมลุกมาด้านขวาครับบอลอยู่ที่ตอเลสเจอหนึ่งต่อสองครับฟันได้โอ้โหสไลด์สวยมากครับท่านผู้ชมไม่ฟาวด้วยครับ กวาดไปทั้งบอลทั้งคนแต่ไม่ฟาวฮะ โรนัลโดตอเรสครับตวัดมาให้กับโรนัลโดจะตวัดคืนครับโดนปั๊มฮะปูโย เอาละฮะ ระยะนี้ค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับสำหรับฟรีคิก รับบอลแล้วพยายามที่จะพลิกคืนส่งไปฮะตอเรสครับแต่ว่ามี คาเลสปูโยนะครับมาเข้าบอลจากด้านหลังฮะ เป็นจังหวะฟรีคิกระยะหวังผลทีเดียวครับ ต้องดูว่าคุณกรณ์จะใช้ใครยิงนะฮะก็ ค่อนข้างที่จะไกลเหมือนกันนะครับ เป็นเบคแฮมนะฮะหรือว่าจะใช้โรนัลโดครับ เปลี่ยนเป็นเท้าซ้ายของโรเบโตคาร์ลอสครับ เอ๊ะยังไง อ้าวกดผิดหรือเปล่าครับยิงทะลุผู้เล่นอย่างนี้ก็ติดกับกำแพงครับท่านผู้ชมโอ้ยอาจจะกดไวไปหน่อยครับกดผิดหรือเปล่าครับโรเบโตคาร์ลอสซีลิงก็ไหลไปเน็ตเวทไม่ถึงครับต้องระวังจังหวะสวนให้ดีฮะท่านผู้ชมไปแล้วครับเวียร่าไหลมาให้กับตอเรสด้านในมีซานนิโอโลครับเปลี่ยนไปด้านซ้ายสุดเลยครับพอลสโกตวัดมาตรงกลางครับข่าวหายลูมินิเก สามหนึ่งครับท่านผู้ชมโอ้ย จากที่จะได้ประตูจากจังหวะฟรีคิกนะฮะแหมเหมือนจะกดพลาดนะครับกดไปติดกำแพงแล้วโดนสวนเปี้ยงเดียวเลยครับ โอ้ต้องชมคุณบอลด้วยฮะจังหวะสวนเนี่ยเด็ดขาดทีเดียวครับ โอ้แล้วการถ่ายบอลเนี่ยฉลาดมากนะฮะ จ่ายไปตรงที่ไม่มีแนวรับของคุณกรณ์อยู่นะฮะที่หลุดตำแหน่งไปแล้ว แล้วเป็นตัวจบอย่างลูมินิเก้เนี่ยยิงได้ทั้งซ้ายทั้งขวาครับท่านผู้ชมอ่านะครับไปอีกหนึ่งลูกครับสามหนึ่ง โอ้โหนี่ ยัง ไม่หมดครึ่งแรกนะฮะกำลังจะหมดครึ่งแรกอยู่แล้วนะครับโดนไปอีกหนึ่งลูกครับ โอ้หมดเวลาครึ่งแรกครับท่านผู้ชม โอกาสการครองบอลเนี่ยเท่ากันนะฮะ ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะแต่จังหวะจบของคุณบอลเนี่ยเด็ดขาดกว่านะฮะ ยิงได้ไปสามลูกเลยครับ งานหนักสำหรับคุณกรณ์ในครึ่งหลังนะครับ ไม่มีการปรับทัพเลยนะฮะเล่นอย่างรวดเร็วเลยครับ มารับชมเกมกันอีกสี่สิบห้านาทีครับต่อบอลมาอย่างไวครับโรนัลโดพลิกหลบไปหนึ่งคนครับไหลมาด้านซ้ายครับเน็ตเวด เน็ตเวด fake shot หนึ่งทีจะตวัดมาตรงกลางครับไม่ถึงโรนัลโดครับมีซานิโอโลครับลงมาช่วย เมสซี่ยังได้อยู่ครับต้องเคลียร์ให้ขาดครับเคลียร์ไม่ขาดก็ยังเสียวๆอยู่หน้ากรอบเขตโทษครับเคลียร์ไปแล้วยังไปเข้าทางเน็ตเวดครับพลิกมาตอเลสโรนัลโดพลิกสวยครับท่านผู้ชมแล้วมีโอกาสทองยิงด้วยยิงโอ้โหได้แล้วครับได้มาอีกหนึ่งลูกครับสองสามโอ้พลิกสวยมากครับเดี๋ยวต้องดูภาพช้า สุดยอดครับท่านผู้ชมอุ้ย โอ้ยกองหลังของคุณบอลเนี่ยหลังหักไปเลยนะฮะต้องดูจังหวะเมื่อสักครู่ โอ้สุดยอดครับโรนัลโดเดี๋ยวดูจังหวะพลิกครับยัดไปดูฮะ ตอเลสพลิกโอ้ยปูโยครับ โอ้ยเข้าไปแล้วไม่เจอบอลครับ สวยงามครับคริสเตียโนโรนัลโดครับยิงให้กับคุณกรณ์ตีตื้นมาหนึ่งลูกครับ ดูดูจังหวะโอ้โหรอจังหวะปูโยเข้านะฮะพอเข้าปุ๊บพลิกมาตรงนี้เลยฮะตรงว่างๆนี่เลยครับแล้วยิง สวนทางโอลิเวอร์คานครับโอลิเวอร์คานมาปิดมุมนี้ก็ยิงไปมุมนู้นเลยครับยิงเข้าสามเหลี่ยมครับเอาละครับได้มาตีตื้นมาหนึ่งลูกครับคุณกรณ์จากคริสเตียโนโรนัลโดครับนาทีที่ห้าสิบสองยังพอมีเวลาอีกเยอะครับ เกมก็ดุเดือดขึ้นทุกขณะครับเอาแล้วไปปั๊มกันอยู่กลางสนามครับจะไหลให้กับดูมินิเก้ก็ไม่ผ่านฮะ เป็นจังหวะเกมรุกของคุณกรณ์อีกแล้วครับมาให้กับตอเรสตอเรสจะเล่นกับโรนัลโดอีกแล้วแล้วเหมือน มิดฟิลด์ตัวรุกของคุณกรณ์จะขึ้นมาช้านะครับจังหวะเมื่อสักครู่เบคแฮมเมสซี่ ตอเรสครับจะคืนมาที่เมสซี่ครับจ่ายตัดหลังไปหน่อยครับเมสซี่ถลำไปแล้ว ตอเรสฝั่งของคุณบอลได้บอลบ้างครับลูมินิเก้ไหลมาครับแล้วไม่มีใครอยู่ตรงนั้นครับไหลไป เป็นผู้เล่นของคุณกรณ์ครับเสียบอลไปอีกครั้งหนึ่งฮะ สกอร์ยัง ห่างแค่หนึ่งลูกนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับเอ้าแล้ว <laughs> ไปติดขาหลังเวล่าอีกแล้วครับทั้งครึ่งแรกครึ่งหลังเลยฮะ <laughs> เอาแล้วเสียบอลครับเอาต้องระวังครับโดนปั๊มไปแล้วครับคาร์ลอสเสียบอลให้กับเบคแฮมไปแล้วปาดมาตรงกลางครับโดนกระแทกครับโอ้ยตอเรสไปกระแทกเขาครับแต่ว่า ไม่เสียฟาวล์ครับท่านผู้ชมต้องระวังจังหวะสวนกลับให้ดีฮะเมสซี่มาครับเล่นกันสามคนครับโรนัลโดตวัดไปฮะกับโรนัลโดตอเรสล็อกหนึ่งทีครับแล้วเฟกเข้ามาด้านในครับไม่ผ่านปูโยโอ้วันนี้ปูโยทำหน้าที่หนักทีเดียวครับอ้าวยังมีโอกาสอีกทีครับโรนัลโดพลิกอีกแล้วครับมาไม่ผ่านบาวเวอร์ครับ ตอนนี้เหลือเวลา ยี่สิบ นาทีครับเป็นจังหวะทำเกมรุกของคุณบอลครับมาด้านขวาเลยครับฟอร์นันโดตอเรสครับออกไปรับบอลริมเส้นแล้วมาด้านในโอ้โหโล่งๆครับลูมินิเก้ซาโต เสาแรกครับยัดไปตรงนั้นเลยครับยิงยังไงก็เข้าครับลุงลุม โอ้ลุงจะโหดไปไหนครับแฮตทริกอีกแล้วครับ โอ้เห็นลุงลุมแมตช์ไหนก็แฮตทริกโอ้ยสุดยอดครับท่านผู้ชม ดูครับยิงยังไงก็เข้าฮะนี่ขนาดยิงมุมแคบนะยิงที่เสาแรกครับยัดไปตรงกลางดื้อๆแบบนั้นนะครับท่านผู้ชม โอ้กูตัวไม่ไหวครับ ดูฮะแล้วตัวประกบห่างครับวาราน โอ้โห ได้มาอีกหนึ่งลูกครับ คุณบอลหนีห่างไปอีกครั้งหนึ่งนะครับแหมตีตื้นมาก็หนีห่างไปครั้งหนึ่งครับ สี่สอง โอ้โห โหดจริงๆครับลุงลุม คุณกรณ์ก็ยังพยายามทำกินลุกมานะฮะเวลายังไม่หมดอย่าเพิ่งนับศพทหารครับเมสซี่ได้หรือเปล่าครับไม่ได้อ้าวต้องระวังจังหวะสวนแบบนี้แหละครับ ไหลขึ้นมาเบคแคมเบคแคมตวัดมาเบิ้ลมาให้กับตอเรสครับหลุดเดี่ยวไปอีกแล้วครับท่านผู้ชมเลือกเลยครับมาให้กับลูมินิเก้ super save ครับกูตัวยังได้ได้หรือเปล่าครับไม่ได้ครับ โอ้นี่เอาแบบนิ่งๆเน้นๆนะฮะท่านผู้ชมแต่ว่าก็เน้นไม่พอ โอ้ยังไปติดเซฟครับแล้วแลกแล้วครับตอนนี้คุณกรณ์แลกแล้วครับไหลมาให้ครับฟอร์นันโดตอเรสโอ้ ได้บ้างครับท่านผู้ชมเอาแล้วครับ โอ้ จากที่จะได้ประตูกับกลายเป็นเสียประตูครับคุณบอลเอาละครับฟอร์นันโดตอเรสครับยิงตีตื้นมาให้กับคุณกรณ์ครับแม่ดูครับจังหวะนี้ แตะแล้วพลิกหลบยิงสวนโอลิเวอร์คานไปเลยครับท่านผู้ชม เมื่อกี้นี่คุณบอลจะได้ประตูอยู่แล้วนะฮะ โอ้โห อือหือโอ้โหอยู่นั่นแหละผม ดูครับไม่รู้จะอุทานยังไงครับก็คือโอ้โหอยู่งี้นะฮะ แล้วเวลามันจะหมดอยู่แล้วนะครับ แหมถ้ายิงได้เมื่อกี้เนี่ยเนี่ย ห้า ห้าประตูต่อสองนะครับกับสี่ประตูต่อสามนี่มันห่างกันลิบลับนะฮะท่านผู้ชมกลับกลายเป็นว่าผลลัพธ์กลายเป็น สี่สาม ครับแล้วตอนนี้สกอร์ห่างเหลือลูกเดียวครับท่านผู้ชม ต้องกดหยุดเกมนะครับทั้งสองฝั่ง เอาละครับคุณกรณ์ส่งนางกุ้งปิปโป้ฟิลิปโปอินซากิลงมาแล้วครับมายืนคู่กับคริสเตียโนโรนัลโดครับแล้วมาพร้อมกับเบอร์นาร์โดซินวาครับยืนเป็น เอ เอ็ม เอฟ เลยนะครับ โอ้โหเหลือเวลาอีกไม่มากครับแต่ถ้าเกิดยิงได้นะฮะก็พอจะมีโอกาสครับรอบนี้ยังมีการแข่งขันแบบเย่าเยือนอยู่นะครับท่านผู้ชม รอบแปดทีมสุดท้ายแข่งแบบเย่าเยือนนะครับสี่ทีมสุดท้ายจนถึงนัดชิงเนี่ยแข่งแบบนัดเดียวจบครับ เอาละครับทางฝั่งของคุณบอลก็มีการเปลี่ยนนะฮะ แต่ต้องดูว่าอีกไม่ถึง ห้านาทีที่เหลือนะฮะรูปเกมจะเป็นยังไง เป็นจังหวะของคุณกรณ์ครับตวัดมาให้กับอินซากิคืนมาที่โรนัลโดครับเบอร์นาร์โดซินวา ไปให้กับอินซากิเล่นสั้นๆครับโอ้โหโรนัลโดเน็ตเวด จ่ายมาตรงกลางครับโทนี่โคส ยัดไปให้กับโรนัลโดครับหาจังหวะพลิกครับแล้วแทงมาได้ยิงหรือเปล่าครับโรนัลโดซินวาทำบอลทะลักหลุดเท้าไปท่านผู้ชมไม่มีโอกาสได้ยิงครับแหมเน้นมากไปหน่อยครับแล้วทดเวลาสองนาทีครับตอนนี้ไหลยาวไม่ถึงแอนดี้โคโอ้หมดเวลาการแข่งขันไปเลยครับท่านผู้ชมก็สู้กันอย่างดุเดือดเลยทีเดียวนะฮะแต่สุดท้ายเนี่ยฟุตบอลก็ต้องมีผู้ชนะมีผู้เข้ารอบเพียงหนึ่งเดียวนะครับก็เป็นทางฝั่งของคุณบอลนะครับชนะในแมตช์นี้ไป สี่สาม นะครับสกอร์รวมคู่นี้นะฮะ ห้าสาม นะครับผมก็เป็นทางฝั่งของคุณบอลนะครับผ่านเข้าไปสู่รอบสี่ทีมสุดท้ายต่อไปนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ